กล่าวนะครับ ขอเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจ ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับ แล้วก็กล่าวชื่อกันเองนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายศักดิ์สิทธิ์อรุณศรี
พร้อมด้วย
พร้อมโดยครอบครัว
ขอน้อมถวายผ้าทิพย์
ขอน้อมถวายผ้าทิพย์
ซึ่งเป็นผ้าที่บริสุทธิ์
ซึ่งเป็นผ้าที่บริสุทธิ์
ประดุจเลื่อนลอยมาจากนภาอากาศ
ประดุจเลื่อนลอยมาจากนภาอากาศ
แด่คณะพระภิกษุสงฆ์
แด่คณะพระภิกษุสงฆ์
ขออำนาจทานอันบริสุทธิ์
ขออำนาจทานอันบริสุทธิ์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีอานิสงส์ให้
มีอานิสงส์ให้
ข้าพเจ้าได้สำเร็จในทาน
ให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จในทาน
อันยิ่งใหญ่ไพศาลนี้
อันยิ่งใหญ่ไพศาลนี้
ถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ยังเวียนว่ายตายเกิด
ยังเวียนว่ายตายเกิด
ก็ขอให้ข้าพเจ้า
ก็ขอให้ข้าพเจ้า
มีมนุษย์สมบัติที่สมบูรณ์
มีมนุษย์สมบัติที่สมบูรณ์
ถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ได้เกิดในสวรรค์
ได้เกิดในสวรรค์
ก็ขอให้ข้าพเจ้า
ก็ขอให้ข้าพเจ้า
มีสวรรค์สมบัติที่สมบูรณ์
มีสวรรค์สมบัติที่สมบูรณ์
และที่สุด
และที่สุด
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้นิพพานสมบัติที่สมบูรณ์
ได้นิพพานสมบัติที่สมบูรณ์
ขอให้ในปัจจุบันปัจจุบันชาติ
ขอให้ในปัจจุบันชาติ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
พบแต่ความสุขความเจริญ
พบแต่ความสุขความเจริญ
มีจตุรพิธพรชัย
มีจตุรพิธพรชัย
เมื่อแก่และเจ็บ
เมื่อแก่และเจ็บ
ก็อย่าให้ข้าพเจ้า
ก็อย่าให้ข้าพเจ้า
หลงไหลในการกิริยาตาย
หลงไหลในการกิริยาตาย
จงมีสติมั่นคงสมบูรณ์
จงมีสติมั่นคงสมบูรณ์
เข้าถึงพระรัตนตรัย
เข้าถึงพระรัตนตรัย
เข้าถึงความดับทุกข์
เข้าถึง ความดับทุกข์
รู้รู้จักแยกแยะขันธ์ห้า
รู้จักแยกแยะขันธ์ห้า
รู้จักวิปัสสนาญาณ
รู้จักวิปัสสนาญาณ
รู้แจ้งเห็นจริง
รู้แจ้งเห็นจริง
ในที่สุด
ในที่สุด
ถึงมรรคผลนิพพาน
ถึงมรรคผลนิพพาน
จะเกิดในภพใดชาติใด
จะเกิดในภพใดชาติใด
คำว่าทุกข์อย่าได้มีเธอ
คำว่าทุกข์อย่าได้มีเถิด
ก็อันดับต่อไปจะ ให้ตัวแทนเจ้าภาพหลักนะครับเป็นผู้กล่าว ถวาย ผ้ากฐินนะครับเชิญ
เราตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
สปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
สปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะทุสสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเหตวาจา
ปฏิฆเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งผ้ากฐินจีวร
ซึ่งผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้
จงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุไปปรับ volume ใหม่
สาธ
ปรับ volume ใหม่
ุ
ลดลงไปอีก volume มันเกินไป
อันดับต่อไปนะครับก็จะขอเรียนเชิญ เจ้าภาพหลักสายที่หนึ่งนะครับนำผ้ามาประเคนถวายได้เลยนะครับ
พิธีทอดกฐินที่วัดป่ารันวานะครับใน
ครับตามลำดับที่สองเลยนะครับ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อย
ลำดับที่สองขอเรียนเชิญเลยครับ
หกสิบแปดก็ได้เริ่มพิธีแล้วก็มาถึงการถวายผ้าแล้วนะครับ ให้ญาติธรรมสาธุชนคนดีได้โมทนาร่วมบุญร่วมกันนะครับ วันนี้
ลำดับที่สองแล้วก็ตามด้วยลำดับที่สามเลยนะครับ
เป็นวันทอดกฐินประจำปีของวัดป่ารันวานะครับ ก็พี่น้องชาวพุทธมาร่วมกันเป็น จำนวนมากนะครับ หลักน่าจะหลายร้อยเป็นพันคนได้
วางผ้าได้ครับไม่จำเป็นต้องวางลงอ่าที่
นะครับเต็มแน่นวัดไปหมดนะครับก็ยังสะท้อนให้เห็นความศรัทธาเลื่อมใสใน พระรัตนตรัยในพระภิกษุยังมั่นคง
มา อันดับที่สามขอเรียนเชิญครับ ตามพานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลยนะครับ อันดับที่สี่ขอเรียนเชิญครับ อันดับที่ห้าขอเรียนเชิญครับ อันดับที่หกขอเรียนเชิญครับ อันดับที่เจ็ดขอเรียนเชิญครับ อันดับที่แปดขอเรียนเชิญครับ เสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิมเลยนะครับ อันดับที่แปดเดี๋ยวเราครับ มานั่งให้เรียบร้อยนะครับ เฉพาะลำดับที่แปดอย่าเพิ่งนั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 ่งอยู่ที่ก่อนครับยังยังเฉพาะ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เจ้าภาพทั้งหลายเลยนั่งอยู่ที่นะครับ
เอา เอาเฉพาะประธานก่อนนะเฉพาะประธานก่อน
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เอา
ก็อาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่นำตาลปัตรมาให้เจ้าภาพ สายหลักมาประเคนพระคุณเจ้าเลยครับ
เอา
ขอเรียนเชิญครับ
เอาให้
ให้เจ้าภาพ
ให้เจ้าภาพ
เจ้าภาพหลักครับ
ให้เจ้าภาพใหญ่ถวาย
แม่
ตาลปัตร
ถามถวายตาลปัตรครับคุณแม่อุไรวันเหลืองพงศ์ครับ สาธุ ก็เชิญนั่งครับกลับมานั่งที่นะครับ ต่อไปนี้ก็เป็น ของกิจของสงฆ์นะครับพวกเราก็ทั้งหลายก็พนมมือเอาไว้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ภันเตภิกขุสังโฆ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญทั้งหลาย จงฟังคำประกาศของข้าพเจ้า ในกาลบัดนี้ได้มีผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์พร้อมด้วยเครื่องบริวารเหล่านี้ ซึ่งเป็นของคุณแม่อุไรวรรณเฉลิมพงศ์ครอบครัวเรียวตระกูล คุณวันเพ็ญยืนหยัดชัย คุณสมบูรณ์เทพซ้อน คุณละออไทยรุ่งเรือง ร้อยตำรวจโทหญิงขวัญเรือนโพสี คุณวิไรวรรณอิ่มอำไพ คุณเอกพลสุวรรณ คุณณัฐกุลสุวรรณจักร คุณแม่วัฒนีเทพอารีนันทุน และครอบครัว คุณยายเบญจมาศ คุณตาวิเชียร นางสาวอัชราพ่วงผู้ คุณกาญจนาตปณียพันธ์ คุณทิติมาอัคคีระนุวงศ์ พร้อมด้วยสาธุชนทั้งหลายจากทิศทั้งสี่ ได้มีจิตประกอบด้วยกุศลศรัทธา จึงพร้อมเพรียงกันน้อมนำผ้ากฐินทานนี้ มาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ณอาวาสนี้ ผ้ากฐินทานนี้มีความบริสุทธิ์ ประดุจดังผ้าทิพย์อันเลื่อนลอยมาแต่นภาอากาศ ได้มาตกลงสู่ท่ามกลางสงฆ์ แต่จะได้เฉพาะเจาะจงว่าจะให้เป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ โดยมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงจงพร้อมใจกันยอมอนุญาต ยกให้แด่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินธารกรรมให้สำเร็จประโยชน์ และยังมีคำพระอรรถกถาจารย์ ซึ่งเป็นผู้รู้จักคำพระบรมพุทธานุญาตได้อธิบายไว้ว่า พระภิกษุรูปใดประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญา สามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกรณ์เป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงสมควรที่จะกระทำกฐินธารกรรมได้ ก็ในโอกาสนี้พระสงฆ์ทั้งปวงที่กำลังประชุมอยู่ณที่นี้ จงพิจารณาดูเถิดว่าสมควรแก่พระภิกษุรูปใด ก็จงพร้อมใจกันยอมอนุญาตยกให้แด่พระภิกษุรูปนั้น เพื่อจะได้กระทำการกรานกฐินนี้โดยสำเร็จเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ภันเตภิกขุสังโฆ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญทั้งหลาย จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า ผ้ากฐินทานนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่ท่านพาหิโยภิกขุ ซึ่งจำพรรษาณอาวาสนี้ เพราะท่านเป็นผู้มีศีลสมาธิและประกอบด้วยสติปัญญา สามารถที่จะกระทำกฐินทานกรรม ให้สำเร็จถูกต้องตรงตามพระบรมพุทธานุญาตได้ การที่ข้าพเจ้าได้ประกาศท่ามกลางสงฆ์นี้นั้น ควรมิควรแล้วแต่ภิกษุสงฆ์จะพิจารณา ภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ก็จงกล่าวทักท้วงขึ้นท่ามกลางที่ประชุมนี้ ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงกล่าวสัทธา สัทธา สัทธสัญญา สาธุขึ้นพร้อมกันเทอญ
ครับ ลำดับต่อไป ครับเดี๋ยว